สวัสดีครับ พบกับผมนาย Heyha อารมณ์ดี มาพร้อมกับข่าวเช้าข่าวข่าวข่าวด่วนข่าวดีข่าวดัง ทุกข่าวทันเหตุการณ์รอบด้าน กับสถานีข่าว Heyha Asean .com เช้าข่าวด่วนอีกแล้วครับ มากันที่ข่าวนี้ของคู่รักเพชรจ้ากับสาวนิวเคลียร์ที่ออกมาเปิดเผยว่ากำลังหาข้อมูลเตรียมเข้าฝากสเปิร์มเพราะหวั่นมีลูกยากในอนาคตโอ้โหข่าวนี้ครับท่านผู้ชมหลังพิธีกรหนุ่มมากความสามารถเพชรจ้าวิเชียร ออกมา confirm ว่าภายใน3 ปีนี้ เตรียมควงสาวนิวเคลียร์หรรษาเข้าสู่ประตูวิวาห์แน่นอน ล่าสุดได้เจอทั้งคู่มาออกงานกัน ทั้งคู่มาออกงานนะครับมาด้วยกันต้องถามถึงเรื่องคุณพ่อฝ่ายหญิงเป็นห่วงเรื่องการมีทายาทของทั้งคู่จนถึงขั้นออกใบสั่งให้หนุ่มเพชรจ้าไปทำการฝากสเปิร์มเลยทีเดียว งานนี้หนุ่มเพชรจ้าก็ยอมรับว่ากำลังศึกษาข้อมูลอยู่และอาจจะไปฝากเร็วๆนี้เนื่องจากเป็นช่วงที่รู้สึกว่าร่างกายสมบูรณ์ที่สุดเพราะไม่ค่อยได้ปาร์ตี้ ทั้งนี้ยังบอกอีกว่าการฝากสเปิร์มจะทำให้ตนมั่นใจว่าลูกคนแรกต้องเป็นผู้ชายแบบที่หวังไว้อย่างแน่นอน
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเวลาคนจะมีลูกเนี่ยและอยากให้ได้ลูกที่แข็งแรงมากที่สุดนะครับเราจะต้องไม่นอนดึกเราจะต้องไม่กินยาแก้ปวดเราจะต้องไม่ดื่มสุราเราจะต้องไม่สูบบุหรี่
ซึ่งพี่เพชรมีหมดเลยค่ะ
ซึ่งผมทั้งนอนดึกนอนน้อยดื่มเบียร์หรืออะไรเงี้ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นมันต้องหาแกปเวลาที่เหมาะสมแล้วไปฝากสเปิร์มเพื่อจะได้สเปิร์มที่ดีที่สุด
เหมือนคุณพ่อเขาคำนวณนะคะว่าพี่เพชรบอกอีก3
ใช่
ปีอย่างนี้พี่เพชรก็ต้องอายุมากแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะโน่นนี่นั่น
อีก 3 ปีฉันก็ 27แล้วนะสิ
หนี
อันนี้คือพี่เพชรหาเวลาไปฝากหรือเตรียมตัวยังไงบ้างพี่
คือเราก็ในช่วงตอนนี้ถ่ายรายการเยอะมากมีอยู่8รายการเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการไปดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะน้อยมากนะครับอันนี้เราจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไปฝากสเปิร์มคือเวลาฝากสเปิร์มเนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากให้ลูกออกมาเป็นชายหรือหญิง
คือเขาจะเอาชาย100%ไม่เอาแบบว่าไม่อยากได้ผู้หญิงเลยอะ
คือไม่ใช่วิธีธรรมชาติเลย
ไม่ใช้วิธีธรรมชาติถ้าอย่างนั้น
ไอ้ธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยมันต้องแบบนั้นดีกว่า